ราศีเมษในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต้องบอกว่าก่อนนี้นะครับ เป็นปีที่ดีของคุณมาระดับหนึ่ง นั่นหมายถึงว่าการงานมีความมั่นคงในปี หกเจ็ด นะ แล้วก็แต่ว่าเป็นปีที่คุณเหมือนต้องค่อยๆแก้ปัญหากับตัวเองไปเรื่อยๆ เอ่อ คือมันเหมือนกับว่าเป็นปีที่คุณวางแผนได้ไม่ไกล เป็นเหมือนกับเราค่อยๆวางแผนทีละ step ทีละ step ข้างหน้าก้าวข้างหน้าทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆ พอมาในปี หกแปด นี้นะครับ เป็นปีที่คุณอาจจะต้องคิดเยอะ มากพอสมควร มันเหมือนมีแผนมีโปรเจกต์ในใจเยอะที่อยากจะทำอยากจะ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ว่าปีนี้คุณจะติดขัดตรงที่คุณเอาแต่คิด คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองลุกขึ้นมาให้ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าคิดเยอะแต่ไม่ก้าวหน้านะครับ เอ่อ ปีนี้ต้องระวังคนอื่นนำเรื่องเดือดร้อนความวุ่นวายใจมาให้คุณด้วย อ่า พอกลางปี เป็นต้นไปนะครับ ตัวของคุณเนี่ยจะเริ่ม มีการเปลี่ยนแปลงหรือขยับในเรื่องของงานมากขึ้น ต้นปีจะเป็นช่วงของการที่เหมือนกับว่า เอ่อ นิ่ง นิ่งมาก เอาแต่คิด เอาแต่พักอยู่ เอาแต่แบบ ฉันอยากทำนะ แต่ฉันยังไม่ทำอ่า พอช่วงกลางๆปีเป็นต้นไปเริ่มดีขึ้น เริ่มก้าวหน้า เริ่มลงมือทำจริงๆขึ้นมา เริ่มใช้ปฏิภาณไหวพริบที่ตัวเองมีมากขึ้นนะครับ สิ่งที่คนอื่นเขามองมาที่ชาวราศีเมษ นะครับ เขามองว่าตัวของคุณเนี่ยมีความสามารถและทำงานได้อย่างราบรื่น ทำงานได้เก่ง มีความสามารถดี แล้วก็ตัวของคุณเองเนี่ยก็คือเรียกว่ามีความขยัน มีความสามารถในการปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีโดยภาพรวมเนี่ยจะเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งในเรื่องของการทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วก็สามารถใช้ความสามารถในแต่ละด้านของเราของเขาของคนนู้นคนนี้แต่ละส่วนเอามาประกอบกัน ในเรื่องการงานนะครับ ต้องบอกว่า อย่าเอาแต่คิดอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับ อย่าเอาแต่คิดก็คือให้พยายามลงมือทำ มันเหมือนคิดเยอะวางแผนเยอะจนงานไม่เดิน พอ เรื่องของการเงิน การเงินนะครับ ก็ให้ระวังคนอื่น อ่า มันไม่ใช่ตัวตัวเองละ คนอื่นเอาเรื่องเดือดร้อนในเรื่องของการเงินมาให้ หรือว่าจะต้องช่วยเหลือ ก็ระวัง เนี่ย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  โทรศัพท์ อย่างเงี้ยครับ ต้องระวังเนาะ อืม พูดได้ไหมเนี่ยคำนี้ เอ่อ ก็ ระวังด้วยนะครับ มันมีมีเกณฑ์อย่างนั้นนะ มาหลอกลวง อ่า เนี่ยเรียกว่าไพ่ใบนี้เนาะ เป็นไพ่ของการทำให้ ทำให้ ให้หลงผิด ให้เชื่อใจสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แล้วก็นำมาซึ่ง ซึ่งการสูญเสียแบบนี้ นะครับ อืม ให้กังวล ก็ระวังด้วยนะ ชาวราศีเมษ นะ อ่ะ ต่อมา การเงินแล้ว การงานการเงินความรักความรักครับความรักเนี่ยก็คือถ้าคนที่มีแฟนแล้วนะครับแฟนแล้วจะอาจจะเครียดอ่าอาจจะมีความกังวลในเรื่องของของ คู่ครองของเรานะครับก็ไม่ต้องคิดมากเรียกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองลุกกันมาชวนทำกิจกรรมที่มันจับต้องได้เช่นการออกกำลังกายการไปเจออะไรบางอย่างที่มันมัน เปิดหูเปิดตาหน่อยนะครับเขาบอกว่าความรักมันอุดอู้เกินไปความรักอุดอู้เกินไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่มีแฟนแนะนำว่าอย่าเพิ่งเอาเข้ามาในชีวิตในตอนนี้นะครับก็ คนที่เข้ามามักจะมีเรื่องเดือดร้อนแล้วถ้าพอเข้ามาเนี่ยกลายเป็นเราก็ต้อง support หรือว่าการดูแลอะไรกันและกันลองดูก่อนว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขา มีความมั่นคงหรือสบายใจ ในตัวเองบางครั้งมันไม่ใช่เรื่องผิดของเขานะครับเป็นเรื่องที่เรียกว่า มันสุดวิสัยอะแต่ว่าคุณรับได้ไหมล่ะถ้าเกิดเข้ามาแล้วจะจะต้องช่วยแบกรับซึ่งกันและกันนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นหมายถึงคล้ายๆเหมือนเตี้ยอุ้มค่อมอ่ะ นี่นะเอ่อความหมายมันจะแนวแบบเหมือนเตี้ยอุ้มค่อม อ่าเธอก็ลำบากแล้วมาให้ฉันลำบากด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับเรื่องสุขภาพครับปีนี้ต้องระวังเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของการคิดการเครียดการใช้ความคิดเยอะแล้วก็การเอ่อมันเหมือน จิตหลอนเอ่อใครที่มีเรื่องของการนอนไม่หลับการ โรคต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของระบบจิตใจต้องระวังดีๆปีนี้พาตัวเองออกไปเจออะไรใหม่ๆนะครับอย่าอุดอู้อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในห้องนะคราวนี้พอมาพูดถึงแต่ละเดือนนะครับ เดือนแรกมกราเป็นเดือนที่ดีมีโอกาสใหม่เข้ามาในชีวิตนะครับ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตพอเดือนกุมภาก็โอเคอีกแต่ว่าอย่า เขาเรียกอย่ารีบอย่าโลภต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันนี้ต้องระวังละเมื่อกี้ที่บอกอะเรื่องไอเนี้ยเรื่องไอเนี้ย <laughs> เออ ก็ เดือนกุมภานะครับกุมภามีนาเนี่ยมีความเสี่ยงสุดๆเลยแหละเออเรื่องของการที่จะ เสียรู้นะครับอ่า แล้วก็ เมษาโอเคขึ้นเมษาโอเคขึ้นเริ่มดีขึ้นชีวิตมีความมั่นคงมีความสุขมากขึ้นพอ เมษาพฤษภาอ่ะพฤษภาเหมือนตั้งเป้าหมายชีวิตใหม่หรือมีจุด เป้าหมายของชีวิตหรือการตั้งต้นการเอ่อการคืบหน้าของตัวเองใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเอ่อพอมิถุนาคิดมากอีกแหละเป็นช่วงเวลาของการคิดเยอะแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำอีกแล้วนะครับมิถุนากรกฎาสิงหาสามเดือนเลย เอาตัวเองออกมานะ active ตัวเองหน่อยนะครับ active ตัวเองหน่อยมิถุนากรกฎาสิงหาของตัวเองนะครับอ่าโดยเฉพาะเดือนสิงหามีเกณฑ์อีกแล้วนะครับใครระมัดระวังนะอันนี้เป็นไพ่ของการ การไม่ตรงมาตรงไป นี่นะ อ่า สิงหานะครับระวังดีๆนะระวังดีๆสิงหากันยา กันยากันยางานดีงานดีใช้ความรู้ความสามารถเยอะนะครับ กันยาตุลาตุลาเนี่ยคือเหมือนเป็นช่วงของการรอผลผลิตบางอย่างนะครับก็คือรอเงินรอสิ่งที่เราทำไปแล้วเราจะได้ผลกลับคืนมาเป็นเดือนของการรอคอยโล่งๆว่างๆหน่อยนะครับเอ่อพฤศจิกาธันวาดีอ่าพฤศจิกาธันวาดีก็คือมีความสุขเข้ามาในชีวิตอ่าชีวิตเริ่มเข้าที่มากขึ้นเริ่มจับเงินก้อนใหญ่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็ ประมาณนั้นเนาะ เป็นสองช่วงเรียกว่าราศีเมษเนาะมีสองช่วงที่ควรจะต้องระมัดระวังคือกุมภามีนากับ มิถุนากรกฎาสิงหา กุมภามีนาช่วงหนึ่งแล้วก็มิถุนากรกฎาสิงหาอีกช่วงหนึ่งนะครับที่จะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับช่วงนั้น อย่าเสียรู้ใครเด็ดขาดนะครับอย่าเสียรู้ใครเด็ดขาด หกแปดจะมีการเคลื่อนของดาวสาม จตุรเทพสี่ดวงมีการเคลื่อนสามดวงนะครับสามดวงในเดือนพฤษภาช่วงนั้นหมดเลยก็คือดาว พฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวราหูมีการเคลื่อนในช่วงเดือนพฤษภาใกล้ๆติดๆกันนะครับแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ของ ชีวิตนะครับ ถ้าชาวราศีเมษนะครับ ต้องบอกว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยการเงินอู้ฟู่ดี เดี๋ยวพอดาวพฤหัสย้ายออกจาก ออกจากเรือนการเงินของตัวเองจะเข้าไปสู่เรือนของ การสังคมมากขึ้นแปลว่าคุณจะเจอพบเจอผู้คนมากมายขึ้นกว่าเดิมอ่ามากมายขึ้นกว่าเดิมแล้วก็คราวนี้อ่า อันนั้นดาวพฤหัสแล้วนะพอดาว ราหู ราหูย้ายราหูย้ายออกเข้าเข้าเรือนตัวเองเข้าเรือนตัวเอง ปกติราหูจะเดินถอยหลัง เป็นปกตินะครับเดี๋ยวนะเดินถอยหลังอ๋อ อืม เข้าเข้าเรือน ลาภะลาภะคือเรือนความสำเร็จนะครับ มีความผันผวนเกิดขึ้นในเรื่องของความสำเร็จของชีวิตนะครับก็ บางครั้งคิดว่าจะได้แต่ไม่ได้ อันเนี้ยต้องเสี่ยงเป็นเรื่องของเป็นปีที่มีความเสี่ยงพอสมควรนะ เน้นหลายรอบแล้วนะเดือนราศีเมษเนาะอืม คิดให้รอบคอบนะครับบางครั้งคิดว่าได้แต่กลายเป็นเสีย คิดให้รอบคอบนะอืม ครับ โอเค ก็ มันเหมือนกับว่าปีที่ผ่านมามันดี ปีที่ผ่านมามันดี แต่ไม่ได้แปลว่าปีปีหกแปดไม่ดีนะ ปีหกแปดอ่ะมันเหมือนกับว่าแนวโน้มมันกำลังมาดีแล้วก็เริ่มเปิดรับสังคมมากขึ้น แล้วก็เริ่มอ่า เรียกว่าไงชะล่าใจมากขึ้นนะครับคิดวางแผนโครงการหลายอย่างที่อยากจะทำมันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะเพลี่ยงพล้ำได้ต้องระวังคิดดีๆนะครับคิดดีๆนะโอเคอืมคิด